รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่าสิ่งไหน เมื่อต้องเลือกเส้นทางชีวิต อย่างที่ฟ้าลิขิตเอาไว้ แม้รับไม่ไหวต้องยอมรับมัน จดจำทุกเรื่องราว ที่เราได้ไกล กัน จดจำไว้แสนนานจนกว่าหมดลมหายใจ เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยังเป็นรักแท้แม้ตอนจบไม่เหมือนใจ จากวันนี้ไปจนวันตายเธอเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ลืม เธอคือรักครั้งเดียวในใจ และเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ถูกลืม
หัวเด็ดตีนขาดยังไงฉันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมเรือนเดียวกับนางผู้หญิงคอมเขียวนั่นได้
พ่อสมุทรคิดจะทำอะไรหรือ
นางเป็นมนุษย์แต่กลับมีกลิ่นของเงือก
นี่แม่ผกามาศลูกสาวฉันเอง
งามสมกับเป็นลูกท่านเจ้าพระยาเลยนะขอรับส่งหญิงสาวสักคนที่ข้าไว้ใจเข้าไปเป่าหูมันจนมันคายความลับเรื่องดาบออกมา
ฉันบอกว่ามีงานให้มันทำมันก็ต้องทำแล้วอย่าให้ฉันรู้นะว่าใครลงไปช่วยนางผู้หญิงหยำฉานั่น
มาแล้วเจ้าค่ะ ว้ายว้าย ว้าย ว้าย ขอประทานโทษเจ้าค่ะ
ระวังหน่อยสิ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เอาขาเจ้าออกมาข้าจะเช็ดให้
ฉันบอกท่านแล้ว ว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
อันดา เจ้าจะไปไหนกลับมานี่
ฉันจะไปไหน มันก็เรื่องของฉัน
เจ้าบอกเองไม่ใช่หรือ ว่าปฏิเสธคำสั่งเจ้านายไม่ได้
มันคงเป็นเวรเป็นกรรมของฉัน ที่ถูกท่านประมูลมา หากเป็นคนอื่นที่ชนะการประมูลในวันนั้น ชีวิตของฉันคงจะดีกว่านี้
คนอื่นที่เจ้าพูด ระบุชื่อมาเลยไม่ดีกว่าหรือ ท่านเจ้าพระยาเดชามนตรี หรือหมื่นวิชิต หรือจะเป็นไอ้เศรษฐีสมุทรนั่น เจ้าคงไม่รู้สินะ ว่ามันเป็น เงือกอสูร อันดา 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 ปิน
เจ้าค่ะ
ฝากดูแลนางด้วยนะ
เจ้าค่ะท่านขุน
หน้าบูดหน้าเบี้ยวมาเชียวเป็นอะไรหรือพ่อนเรน
สิ่งที่คุณแม่ทำกับอันดามันเกินไปแล้วนะขอรับ
เกินไปยังไงแม่ไม่เข้าใจ แม่ก็แค่ให้มันไปทำงานนิดๆหน่อยๆ มันคงจะไปทำสำออยให้ลูกเห็นละสิ
ใช้คนเป็นไข้ไปตากแดดตากลมจนเป็นลมเป็นแล้งไปมันไม่นิดหน่อยแล้วนะขอรับคุณแม่
เป็นสาวเป็นแซ่ไปทำงานนอกบ้านแค่นี้ถึงกับเป็นลมก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วดูนางปิ่นนางส้มสิทำงานมาเป็นปีๆไม่เคยมันเป็นลมสักครั้ง
คุณแม่อย่าเอาอันดาไปเปรียบเทียบกับปิ่นกับส้มสิขอรับ อันดาเป็นเมียลูกแล้วตอนนี้ก็ไม่สบายอยู่
แล้วพ่อนเรนจะให้แม่ทำยังไงให้มันนอนสบายๆอยู่บนเตียงเหมือนที่มันอยู่ในซ่องอย่างนั้นเหรอ
แล้วคุณแม่จะรอให้อันดาหายป่วยก่อนไม่ได้หรือขอรับ
ก็แล้วถ้ามันหายแล้วมันก็แกล้งป่วยอีกแล้วงานบ้านงานเงินก็ไม่ต้องทำกันกระมัง
คุณแม่บอกลูกมาเถอะขอรับ ที่คุณแม่ทำแบบนี้เพราะอยากให้อันดาทำงานบ้านงานเรือนหรือเพราะว่าเกลียดอันดากันแน่ขอรับ
แม่จะเกลียดมันมากขึ้น ก็เพราะว่านเรนมาทำกับแม่แบบนี้ แม่ไม่รู้หรอกนะว่ามันทำเสน่ห์มนต์ดำอะไรใส่ลูกลูกถึงได้รักหลงมันขนาดนี้ จนทำให้ลูกกล้าขึ้นเสียงเถียงกับแม่ทอดแบบนี้
อันดาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นขอรับคุณแม่ แต่ที่ลูกทำแบบนี้เพราะสิ่งที่แม่ทำมันไม่ควรขอรับ
ถ้าลูกจะเข้าข้างมันขนาดนี้ แม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดกับลูกแล้ว
ปิน อันดาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อสักครู่ ข้าถามนเรนก็ไม่ยอมตอบ
แม่คุณอันดาหลับไปแล้วเจ้าค่ะ อีกไม่นานก็คงจะดีขึ้น บ่าวขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ
พี่หมื่นเป็นห่วงอันดาจะต้องมาเฝ้าอย่างนี้เลยหรือเจ้าคะ
ใช่ พี่ทั้งห่วง ทั้งโกรธตัวเอง ที่อยากช่วย แต่ทำอะไรไม่ได้
นี่ พี่หมื่นชอบนางงั้นหรือ
แล้วทำไม พี่ต้องไม่ชอบนางด้วยล่ะ ตอนอยู่ที่ชุมพร นางช่วยชีวิตพี่ไว้ จนหล่อน ถูกไอ้สมอ ไอ้โจรชั่ว นำตัวเธอไปขายที่ซ่อง
ถ้าอย่างนั้นพี่หมื่นต้องจับมันมาให้ได้นะเจ้าคะ พอรู้แบบนี้แล้ว น้องสงสารอันดาเหลือเกินเจ้าค่ะ
นั่นคงเป็นวิธีเดียว ที่พี่พอจะช่วยอันดาได้
เป็นไงบ้างขอรับท่านหมอ
ชีพจรค่อนข้างผิดปกตินะ ข้าไม่เคยเจอชีพจรแบบนี้มาก่อน
ฉันไม่เป็นไรเจ้าค่ะท่านหมอ ร่างกายฉันไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็กชีพจรก็เลยเป็นแบบนี้มาตลอด ท่านรีบสั่งยามาเถอะเจ้าค่ะ ฉันสัญญาว่าจะกินไม่ให้ขาดเลย
เจ้าแน่ใจนะอันดา
แน่ใจเจ้าค่ะ พ่อแม่พร่ำบอกเรื่องนี้กับฉันมาเสมอ
ถ้าอย่างนั้น ข้าจะจัดการเรื่องยาให้นะท่านขุน
ขอรับ
ท่านขุน ท่านรู้แล้ว ว่าสินทูเป็นเงือก แล้วถ้าหากว่าท่านรู้ว่าข้าเป็นเงือกด้วยเหมือนกัน ท่านจะว่าอย่างไรบ้าง ถ้าหากยังไม่ลงน้ำตอนนี้ข้าต้องแย่แน่ๆ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า